สนับสนุนโดย All New Suzuki Fronx The Iconic Drive
All New Suzuki Fronx.
ดิฟ CBD ตัวช่วยทุกช่วงเวลาคูปองส่วนลด 100 บาททั้งคุณและเพื่อนสอบถามปรึกษาแนะนำเพื่อน add ไลน์ดิฟ Jackie QR Code แจ้งชื่อไลน์ของคุณนะครับ เครียดนอนไม่หลับเพราะบอลแพ้ ตัวช่วยครับดิฟ CBD ทุกแบบ น้ำมัน oil นี่ผมใช้นี่หลับสนิทหลับลึกเลยครับ ลืมความพ่ายแพ้ แคปซูล gummy นะครับ ปรึกษา สั่งซื้อได้ที่ไลน์แอดดิฟ Jackie สนับสนุนเยอะๆนะครับ เพราะว่าเป็น partner ของช่องผมนะครับอ่ะ มาว่ากันถึงเบื้องหลังแมนซิตี้ชนะลิเวอร์พูลได้อย่างไร 3-0 เป็นชัยชนะที่เบ็ดเสร็จเด็ดขาดฉลองการคุมทีมนัดที่ 1,000 ของเป๊ปกวาร์ดิโอลากับ 40 ถ้วย เขาสุดยอดอยู่แล้วสำหรับเป๊ปและปีนี้ก็ หลังจากไปตั้งหลักมาใหม่ เมื่อฤดูกาลที่แล้ว ก็ตอนนี้ก็ดีดกลับมานะครับไล่ตามอาร์เซนอลเหลือ 4 ปัญหาเดียวกันที่ลิเวอร์พูลกำลังเจอตอนนี้มันแพ้เป็นซีรีส์นะครับเหมือนแมนซิตี้เมื่อปีที่แล้วนะเพราะนั้นอาร์เน สลอตจะแก้ปัญหานี้อย่างไร นะครับ 11 นัดแพ้ไป 5 ปีที่แล้วทั้งปีนะครับ 38 นัดแพ้ 4 เพราะฉะนั้นเรื่องการป้องกันแชมป์เนี่ย แม้ว่าจะเหลือ 27 นัด มันก็คงไม่มีโอกาส ไม่ใช่ไม่มี มีแต่ว่ามันน้อยมาก นะครับน้อยมากๆแล้ว เพราะฉะนั้น ก็ต้องปรับต้องแก้เพื่อให้กลับมาสู่แนวทางนะครับอ่ะก็เดี๋ยวว่ากันเบื้องหลังนะครับคุณผู้ชม ไปสรุปผลทุกคู่ก่อนโอ้โหยิงกันกระจายนะ ก็บอลหมัดเนี่ยไม่น่าเชื่อครับเจอ แอสตันวิลล่าถล่มไป 4-0 เลยเบรนท์ฟอร์ดจัดนิวคาสเซิล 3-1 นิวคาสเซิลยังเล่นนอกบ้านไม่ดีนะคุณผู้ชมยังไม่ชนะใครเลยนะคริสตัลพาเลซกับไบรตัน 0-0 นอตติงแฮมฟอเรสต์ชนะแล้วถล่มลีดส์ไป 3-1 โดนก่อนนะครับแล้วก็แมนซิตี้จัดลิเวอร์พูลตารางคะแนนกลุ่มบน อาร์เซนอลนำแมนซิตี้ 4 แล้วเอาละสนุกแน่นอนนะครับหลังจากที่อาร์เซนอลไปสะดุดนะครับเชลซีบี้ขึ้นมาซันเดอร์แลนด์สเปอร์แอสตันวิลล่าและ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับแซงลิเวอร์พูล ไปแล้ว <laughs> ครับด้วยผลต่างประตูได้เสียแมนยูกลายเป็นทีมที่ยิงประตูมากกว่าลิเวอร์พูลไปแล้วนะครับ ส่วนกลุ่มล่าง กลุ่มล่าง ก็ฟอเรสต์กระเตื้องขึ้นมาแล้วมี 9 คะแนนเวสต์แฮมกระเตื้องขึ้นมามี 10 แต่วูฟเนี่ยยังจมปลักอยู่ที่ 2 คะแนนซึ่งสถิติที่ผมบอกไปวันก่อนก็คือว่าถ้าวูฟ ถ้าทีมไหน 10 นัดมี 2 คะแนนเนี่ย เกือบ 100% ว่าคือตกชั้นอ่ะก็ว่ากันไปนะตรงนั้นส่วนหนึ่ง มาดู ผังผู้เล่นของทั้ง 2 ทีมก็อย่างที่บอกเมื่อวานเป๊ปเอาแชกี้ลงจริง ๆ ด้วยนะครับ4 back 4ก็เหมือนเดิมนูเนสกวาดิโอเอารูเบนดิอาสกลับมา แล้วก็แบ็กซ้ายนิโก้โอเลลี่แล้วก็นิโก้กอนซาเลสยืนเป็น ตัวกวาด <laughs> หน้าแผงกองหลังและหลังกองกลาง 4 คนแชกี้โฟเดนโดกูทางซ้ายแบร์นาโดซินวาฮาลันเป๊ะเลยครับอ่านใจเป๊ปได้ดีจริงๆ ส่วนลิเวอร์พูลก็ใช้ชุดเดิมครับ ชุดที่ชนะเรอัลมาดริด เวียส มาเล่นนะครับแต่ว่าในเกมนี้เวียสไม่ได้เข้าไปเป็นเบอร์ 10เวียสมาอยู่ด้านซ้าย นี่แหละอันนี้น่าสนใจตรงนี้ส่วนคนอื่นก็ตำแหน่งตามตำแหน่งเลยนะครับแผงกองกลางก็ชุดเดิม นะครับแบ็กก็ยังใช้ล็อบโบอยู่นะครับใช้ล็อบโบอยู่ คราวนี้สิ่งที่ เป็นประเด็นที่ทำให้ลิเวอร์พูลแพ้เนี่ยผมก็นั่งดูย้อนหลังนะครับแล้วก็ พยายามทำความเข้าใจกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันชัดเลยข้อที่1 game plan ของอาร์เน สล็อตไม่ work ขึ้นไป press แดนบน แมนซิตี้แก้ได้ ขึ้นไป press เนี่ย press แบบไหน นะครับ press ไม่ดุไม่หนัก เข้าไป press จริงแต่แมนซิตี้แกะออกมาได้ตลอดนะครับแทบจะเสียบอลน้อยนับครั้งได้นะครับมีเตะออกบ้างแหละแต่ก็น้อยแต่ส่วนใหญ่จะแก้พอแก้ได้ปุ๊บเขาเปลี่ยน transition เร็วเลยโจมตีลิเวอร์พูลก็ต้องถอยร่น ก็ยังดีที่แก้ press ที่ไป press แล้ว press เขาไม่จนแต่ไม่เสียประตูจากการที่แมนซิตี้แก้ press ได้ก็ยังดีใช่ก็ยังดีนะครับ สอง โดกูตัวล่อนะครับตัวล่อซื้อยังไง โดกูจะยืนซ้ายแล้วผู้เล่นของลิเวอร์พูลเนี่ยจะต้องตามเข้าไป อย่างน้อยมี2คน คือการตามไป2คนเนี่ยเท่ากับเปิด พื้นที่ว่างให้เพื่อนได้เล่น นะครับให้เพื่อนแมนซิตี้ได้มีพื้นที่อันนั้นก็ส่วนหนึ่งหรือไปเองลูกที่ไปเองเนี่ยทำให้ได้จุดโทษ เขาเสียบอลแล้วนะแต่โกนาเต้เนี่ยมันเตะมั่วแป๊กนะครับวันนี้ต้องยอมรับเลยว่าโกนาเต้เนี่ย ไม่ชัวร์จริงๆครับไม่ชัวร์เลย เล่นดีเป็นบางนัดเตะแป๊กลูกนั้นแล้วทำให้โดกูได้บอลมามาดัชวีก็ต้องออกมาคือลูกนั้นน่ะเข่าไปสะกิด ก็จะทำให้ไม่ได้พุ่งล้มนะเข่าไปสะกิดโดนมันมี contact แหละคือก็ต้องยอมรับแหละ คือผู้ตัดสินมันมีเหตุให้เขาให้เพราะฉะนั้นอย่าไปว่าไอ้ไมเคิลโอลิเวอร์เป็นผู้ตัดสิน VR ก็ส่วนหนึ่งแหละเพราะลิเวอร์พูลเสียประโยชน์จากโอลิเวอร์ก็เข้าใจแต่ลูกเนี้ย ผมก็เป็นผมก็ให้จุดโทษนะเพราะว่ามันสะกิดจริงๆอ่ะแต่ยังดีว่าฮาลันยิงไม่เข้ามาบาดัชวิลลี่นี่ เซฟลูกโทษ6ลูกใน2ปีโอ้โหมากที่สุดใน5ลีกรอดแต่ สุดท้ายลูก basic ครับ ข้อที่3คือเกมรับล้วนๆเลยเกมรับลิเวอร์พูลนะครับ วัวล้วนๆ <laughs> คือ ลูกที่ 1-0 นาทีที่ 29 เกมเนี่ยเป็นรองอ่ะไม่เป็นไรหรอกเกมเป็นรองได้เพราะ game plan มันไป press เขาไม่จนไม่เป็นไรคุณผู้ชมมันเป็นเรื่อง ปกติของฟุตบอลอยู่แล้วว่าทีมใหญ่ด้วยกันน่ะมันแมนซิตี้ไม่ใช่ทีมเมืองทองนี่ใช่ป่ะ เพราะฉะนั้น ไอ้จังหวะที่เขาบิ้วเกมลุกมาถึงริมเขตโทษลิเวอร์พูลโอเคฟานไดอาจจะ นิดนึงแล้วก็ขยับมาเป็นตำแหน่งแต่ว่ามาติอุส นูเนสยืนเปิดบอลแบบเหมือนลูกซ้อมแล้วล็อบโบก็ไม่เข้ามาเวียสก็ไม่เข้ามาสองคนปล่อยให้เขายืน cross เข้าไปข้างในเลยสบายใจเฉิบ ด่านต่อมาก็คือโกนาเต้ ไม่ได้มองข้างหลัง ว่ามีฮาลันอยู่มงอ่ะหันหลังมง <laughs> ก็เรียบร้อยมงคือถ้ามีโชคเล็กน้อยนะเพราะบอลมันไปตกใส่หัวหน้าผากของฮาลันแล้วย้อย คือถ้ายืนชิดกว่านี้นิดนึงนะผมว่ามงได้แต่ก็คือไม่ดูตัวประกบก็เนี่ยคือระบบเกมรับลิเวอร์พูลเนี่ย ไม่ดีอันเนี้ย ลูกที่ เท่าไหร่16ที่เสีย เกมรับปีนี้แย่มากการป้องกัน basic อ่ะ 1-0 ประเด็นที่มันคาใจคนเนี่ยเป็นลูก1เท่าเนี่ย แต่ว่าเดี๋ยวค่อยพูดกันเรื่อง1เท่ามันยาวเอาลูก 2-0 ก่อนลูก 2-0 ก็คือเขาเตะมุมสั้น พอเตะมุมสั้นเนี่ยตามหลักการคือมันต้องดันขึ้นเพราะเพื่อจะเช็คล้ำหน้าไปในตัวแต่ไม่ดันยืนกันในเขตอยู่มันที่ต่อบอลกันสบายเลยครับมันเป็นช่วงทดเวลาครึ่งแรก45นาทีบวก3นิโก้กอนซาเลสได้โอกาสยิงไม่ดีคุณผู้ชมยิงเบาแต่ ฟานไดดันไปสะกิด นั่นข้อหนึ่งนะอีกข้อหนึ่งคือ แล้วไม่มีมิดฟิลด์ตัวไหนเลยคนไหนเลยเข้าไปบล็อก ลิเวอร์พูลเสียประตูจากการยิงไกเซโดก็โดนมาแล้วทีนะ มีเวลายิงแต่ว่านิโก้กอนซาเลสยิงไม่ดีแต่ลูกมันฉลับ คือลูกนั้นถ้าผ่านโอเคถ้าไม่ไปสะกิดไม่ไปสะดุ้งอ่ะมันก็จะอาจจะเข้ามือของ มามาดัชวิลลี่ก็ได้แต่นี้พอปุ๊บมันก็เปลี่ยนทางโอเค 2-0 นั่นคือเกมรับการป้องกันลิเวอร์พูลเนี่ย2ลูกเห็นไหม press เขาไม่จนแต่ไม่เสียประตูจากการที่แมนซิตี้แก้ press ได้แต่ดันมาเสียประตูจากลูกที่เขาบุกเข้ามาปกติแล้ว ผมบอกเลยว่ามันป้องกันได้มันไม่ใช่ป้องกันไม่ได้มันไม่ใช่ลูกยากพิสดารอะไรนะครับมันป้องกันได้อะ2ลูกเนี่ยเสียจากเกมรับล้วนๆเอาละมาลูกที่ควรจะได้1เท่าจากเตะมุมซาร่าให้ฟันไดมง เจ้ากรรมบังเอิญล็อบโบไปยืนล้ำหน้า นะฮะแล้วก็ก้มหลบ บอลก็พุ่งเข้าโคนเสาไป นะครับตีความกันแล้วไมเคิลโอลิเวอร์ ก็เป่าว่า ตามกติกาข้อที่11นะฮะพรีเมียร์ลีกเขายืนยันนะผมก็มีกราฟิกให้คุณผู้ชมดูว่า ไปแสดง action นะครับบังทางผู้รักษาประตูดอนนารุมม่า ครับโดยเฉพาะ ไอ้ข้อสุดท้ายเนี่ย making an obvious action which clearly impact on the ability of an opponent to play the ball making obvious action ก็คือก้มหลบนี่เขาบอกว่า obvious action แล้ว clearly impact on the ability คือมีผลอย่างชัดเจนต่อความสามารถในการเล่นของฝ่ายรับเล่นบอล นะครับหรือย้อนไปข้อแรก on obstructing the opponent's line of vision นะ line ก็คือบังทางบังสายตาของคู่แข่ง ข้อนี้ครับเถียงกัน ลั่นทุ่งนะครับ ผมนั่งฟังไมเคิล โอเว่น แล้วก็ มีแกรี่เนวิล ดิออนดับลินนะตำนานทีมชาติอังกฤษของแมนยูและอาร์เซนอลวิลล่านะดับลินนะถ้าใครก็คง รวมทั้งโรบี้ฟาวเลอร์ด้วย 4 คนเนี้ย เห็นไปตรงกันหมดรวมทั้งนักข่าวหลายฉบับเหมือนกันบอก ลูกเนี้ยล็อบโบไม่ได้บังสายตาดอนนารุม่า คนที่บังคุณผู้ชมดูภาพตามไปด้วยคนที่บังคือโดกูบังทางแล้วบอลเนี่ยมันทะแยงไปอีกมุมไปอีกทางหนึ่ง ถ้าเราดูภาพมุมจากด้านหน้าไปนะก็จะเห็นเหมือนว่าล็อบโบนะบังแต่ล็อบโบไม่ได้บังแต่คนที่บังคือโดกูเพราะนั้นเนี่ยคำว่า obstructing vision เนี่ย ของ opponent เนี่ย line vision เนี่ย นักบอลเก่าเขาบอกไม่บังลูกนี้เขาบอกลูกนี้มันสุดปัญญาดอนนารุม่าจะเซฟ แล้วล็อบโบเนี่ยก็ยืนคนละทางเลยนะครับเขาบอกยืนคนละทางด้วยเขามงย้อนไป ก็เถียงกันแต่ว่าโอเคถ้า 1-1 เนี่ย มันก็อาจจะเกมอาจจะเปลี่ยนไปอีกแบบใช่ไหม แต่ผมยังมองว่า แต่สุดท้ายก็กลับมาที่ข้อที่2ที่พูดก็คือเกมรับลิเวอร์พูลต่อให้ 1-1 ผมว่าลิเวอร์พูลก็จะเสียประตูแหละ เพราะแมนซิตี้ทำเกมรุกได้โดดเด่นกว่าเขาไม่ได้แก้ press ลิเวอร์พูลดีอย่างเดียวนะเขาแก้ press ลิเวอร์พูลได้แล้วเขายังบุกใส่ลิเวอร์พูล สร้างอันตรายได้ดีอันนี้ต้องยอมรับต่อให้ 1-1 ผมว่าก็ลิเวอร์พูลก็แพ้อยู่ดีอันนี้เราพูดถึงการตัดสินนะไม่ได้ว่ามาบอกว่าบอลแพ้แล้วมาอ้างเรื่องล้ำหน้าไม่ล้ำคุณผู้ชมไปดูเมื่อกุมภาพันธ์นะต้นปีแมนซิตี้ก็โดนลูกนี้จากโซบอสไลดูครับเคอร์ติสโจนผมมีภาพบัง แต่ลูกที่มันเข้าเนี่ยมันไปเข้ามุมประตูไงมันไม่มาเข้าตรงกลางไงเข้าใจไหม ลูกมันโซโบมันยิงหักข้อไปเข้าเสียบมุมแล้วถามว่าแล้วเอเดอร์ซอนจะเซฟได้ไหมไม่ได้ แต่ว่าคนล้ำหน้าคือโจนไงบังลายไม่บังแต่บอลมันไม่ได้มาทางเอเดอร์ซอนมันไปอีกทางหนึ่ง มันก็คล้ายๆกับอย่างเงี้ยผมว่าไมเคิลโอลิเวอร์เนี่ยแกมีปัญหาเรื่องการตีความแล้วโอเค จบไปตรงนั้นนะครับ ลูก3ก็ไม่ว่ากันเพราะครึ่งหลังแมนซิตี้เขาสามารถยืดหยุ่นและเขาสามารถเล่นถอยมารับให้ลิเวอร์พูลบุกแล้วสวนกลับได้อะไรได้ก็แต่ว่าเน้นอย่าเสีย นะอย่าเสียก็ทำได้ค่อนข้างดีอยู่ นะครับก็ต้องชมแหละแล้วลูกยิงโดกูมันก็สุดยอดครับก็โดดเด่นมากๆนะครับ 3-0 เรียบร้อยนะครับลิเวอร์พูลก็11นัด แพ้5ยิงได้18เสีย17ยิง เสียประตูมากกว่าจำนวนนัดที่ลงเล่นซึ่ง มันชัดอยู่แล้วเรื่องเกมรับผมว่าต้อง หลัง FIFA Day หรือช่วงระหว่างนี้เขาต้องคุยกันให้ดีคุณมี อะไรนะโจนี่ฟันบองฮอสซึ่งเป็นอดีตแบ็กซ้ายทีมชาติเนเธอร์แลนด์ผู้กองหลังโอเคคุณบอกว่าไม่มีจอห์นนี่เฮนก้ามือขวาซึ่งโดนไล่ออกจากที่อาแจ็กซ์ไปแล้ว ไม่รู้แหละก็ต้องแก้ให้ได้เกมรับแต่นี่ก็จะย้อนมาที่ผมคุยในคลิปหรือเขียนลงเพจว่า ทีมหลังบ้านทำไมเขาไม่คิดจะซื้อนักกองหลังเลย เซนเตอร์ดีๆมาเพราะคุณจะมั่นใจกับโกนาเต้กับฟันไดได้ไงใช่ไหมฟันไดเนี่ยมันด้วยอายุด้วยจะให้เล่นทั้งตลอดทั้งฤดูกาลเหรอ มันไม่เหมือนเมื่อก่อนนะ โกนาเต้ก็ไม่ชัวร์อยู่แล้ว นะครับก็จะมีคนแย้งบอกเฮ้ยหลังบ้านเขารู้ดีกว่าพี่ไอ้รู้ดีกว่าเนี่ยมันใช่ไอ้นี่มันกำปั้นทุบดินแต่คำถามว่าแล้วทำไมคุณรู้ดีแล้วทำไมคุณไม่ซื้อล่ะคุณจะไปอ้างว่าพาเลต รอให้จนถึงวันสุดท้าย คุณอีซักคุณยังซื้อได้เลย125ล้านปอนด์หรือ เวียสคุณยังซื้อได้เลย116ไกเงินแค่ พาเลตต้องการผมว่านะไปยื่นเขา35ล้านปอนด์ไปบีบเขา ว่า12เดือนแล้วไงเขาต้องขายเขาไม่ขายอ่ะถ้าคุณลงทุ่มไปอีก50ดิ อีกเกือบเท่าอ่ะผมว่าไงก็ต้องขายเพราะแล้วถ้าซื้อตอนนั้นขายปุ๊บเขาหาเซ็นเตอร์ได้เขาก็ไม่ต้องรอนี่เขาหาเซ็นเตอร์ไม่ได้คุณลากมาจนถึงวันสุดท้ายแล้วเซ็นเตอร์มันไม่มาก็จบขนาดทำคลิปอำลานี่คือปัญหาอ่ะละไม่เป็นไรนั่นเป็นเรื่องหนึ่งแต่ปัญหาคือตอนเนี้ย มกราคุณจะทำไงเพราะเกมรับคุณมีแค่นี้ไม่พอนะแล้วถ้ามีแบบนี้คุณแก้ยากเพราะเคอร์เคสก็ยังไม่สามารถจะปรับตัวเข้ากับทีมใหม่ คุณต้องมาใช้ล็อบโบ้ถึง 2-3 นัดเนี่ยตลกไหม มันไม่ไหวหรอก มันทั้งฤดูกาลเนี่ยเกมรับต้องแก้ให้ได้ ต้องกลับมาคือผมว่าเล่นกับวิลล่ากับเรอัลมาดริดเนี่ยมันโอเคละมันโอเคแต่เนี่ยมันแมนซิตี้มันเป็นทีมที่เกรดต้องยอมรับด้วยความเป็นเป๊ปแล้วก็ด้วยทีมของเขาซึ่งดีขึ้นโอเคไม่เป็นไรแต่ว่าตอนนี้คุณเดี๋ยวกลับมาจาก FIFA Day เนี่ยปลายเดือนเนี่ย22พฤศจิกายนคุณ ก็ต้องกลับมาเอาเกมรับให้ดีข้อแรกนะเอาให้ดีกลับอย่าเสียประตูง่ายๆลูก basic ลูกป้องกันได้เนี่ยอย่าทำไอ้ลูกสุดปัญญาไม่เป็นไรลูกยิงไกลบ้างอะไรบ้างที่มันอาจจะสวยๆอะไรเงี้ย เกมรุกคุณจะแก้ไงเอกิติเก้ ไม่เข้าเลย press ก็ไม่ได้ press ก็ไม่เข้าระบบว่าเป็นส่วนหนึ่งเหมือนกันนะใครจะมา press ดีเท่ากับบ๊อบบี้ฟิมิโน่ล่ะ ใครมา press ดีเท่ากับเจ้าดาวินนูนเยสหรือโชต้าล่ะถูกไหม หรือลุยดีอาร์สอ่ะเวียสอีกคนหนึ่งคุณจะให้เล่นทางซ้ายแล้วกงกลาง3คนนี้ เล่นดีได้แค่2นัด เล่นกับแมนซิตี้ไม่ดีโอเคไม่เป็นไรแต่การให้เวียสเล่นทางซ้ายเกมรับไม่ได้แล้ว sense เกมรับเวียสไม่ดีเท่ากับกักโปอ่ะเห็นไหมปัญหามันมาแล้ว คุณจะผสมสารไงเดี๋ยวอีซักพร้อมที่จะเล่น คุณจะยังไงคุณจะใช้หน้าคู่หรือเปล่าหรือยังไงตอนนี้อาร์เนอร์สล็อตกลายเป็นซื้อมาเยอะ ก็คิดเยอะ คิดเยอะไม่เป็นไรแต่มันไม่ได้ซ้อมด้วยกันไง pre-season มันไม่ได้มีมาก ซื้อช้าด้วยอ่ะ ก็เป็นปัญหาที่ต้องแก้ตอนนี้ก็เป็นงานแก้ไปแล้วนะครับเป็นงานแก้นะ ยังไงก็ตามผมก็มองว่าเกมรับก่อนแล้วก็ตัวรุกเนี่ยคุณต้องผสมผสานได้แล้วต้องใช้ด้วย นะครับไม่ใช่เล่นเอาผลแล้วผมว่าต้องแบบแมนซิตี้ก็ต้องยอมจะเล่นนะให้เบอร์10ก็เล่นไปเลยไม่รู้แหละ คุณก็ต้องแย่งตำแหน่งกันตรงกลางเพราะเวียสเล่นเบอร์10ก็โอเคแต่เวียส ก็ต้องปรับตัวด้วยเพราะเขาก็ยัง ไม่คุ้นกับบอลอังกฤษสักเท่าไหร่เรื่องของ physical เรื่องของเขาเสียบอลบ่อยนะแต่ทำให้ทีมได้ใบเหลืองก็โอเคแต่มันต้องเล่นบ่อยๆไง ผมว่าถ้าเล่นบ่อยๆเนี่ยเขาก็จะคุ้นก็จะปรับตัวได้เนี่ยเพิ่งก็มาเล่นตัวจริงก็เฉพาะแชมเปี้ยนส์ลีก นะครับในพรีเมียร์ลีกนี่ส่วนใหญ่สำรองก็เล่นตัวจริงบ้างนะ ก็นี่คือสิ่งที่อาร์เนอร์สล็อตต้องทำนะครับโอ้ทำทั้งหลายอย่างเลย เกมรับเกมรุกแล้วเรื่อง game plan การ press นะครับหรือจะเล่นยืดหยุ่นแค่แดน2พอนะครับ ทำตัวเล็กหน่อยเหมือนว่าไม่ใช่เราไม่ใช่แชมป์แล้ว เราไม่ใช่แชมป์เก่าเราเป็นแชมป์เก่าแต่ว่าเราไม่ได้เล่นเหมือนแชมป์เก่าเราจะต้องเล่นแบบทีมกลางตาราง เล่นแน่นๆโจมตีด้วย transition อะไรเงี้ยก็แล้วแต่เขาอันนี้เขาเป็นโค้ชเนี่ยผมก็ได้แต่แนะนำตามความรู้ประสบการณ์นะครับคุณผู้ชม ก็ประมาณนี้นะช่วง FIFA Day ก็คงจะหงอยๆไปสำหรับแฟนๆหงส์เดี๋ยวก็ กำลังนั่งขบคิดอยู่ทำบทเรื่อง การทางแก้ของอาร์เนอ สล็อตเดี๋ยวจะออกแบบในฐานะที่เป็นนักวิเคราะห์วิจารณ์ก็แล้วกันนะครับผมไม่ใช่โค้ช นักวิเคราะห์ pro license ก็แล้วกัน <laughs> คุณผู้ชมพวกแฟนๆก็เป็นแฟน pro license ก็เดี๋ยวมาว่ากันว่าอาร์เนอ สล็อตจะแก้ปัญหายังไงเดี๋ยวเรื่องนี้ก็ว่าหนึ่งแล้วก็เรื่องของ grassroots ที่ได้พูดถึงนะฟุตบอลเด็กนะก็มีอะไรอยากจะพูดในคลิปก็แล้วกัน นะครับแล้วบังเอิญมันมาตรงกับฟุตบอลจตุรมิตรพอดีผมเชื่อว่ากระแสของฟุตบอลเยาวชนเนี่ย มันเป็นสิ่งหนึ่งที่ หลายคนบอกว่าถ้ามันจุดติดแล้วมันน่าจะให้มันติดต่อเนื่องแต่ผมก็ยังมองว่ามันเป็นกรณีไป แล้วมันก็อาจจะเหมือนไฟไหม้ฟางแล้วก็หายไปโอเคจตุรมิตรมาพอดีอาจจะได้กระแสตรงนี้แต่ถึงไม่ได้กระแสจากบอลเจ็ดสีแต่บอลจตุรมิตรเขามีฐานกองเชียร์มีศิษย์เก่าศิษย์ปัจจุบันนักเรียนปัจจุบัน4สถาบัน มันก็ยิ่งใหญ่มันอยู่แล้วก็เป็นอีกกรณีหนึ่ง อันนี้ก็จะไม่อันนี้จะไม่ใช่ grassroots แล้วอันนี้ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งถูกไหมแต่อย่างบอลเจ็ดสีก็จะเป็นหนึ่งใน grassroots ก็แล้วกันแม้จะเป็นบอล7คนก็ตามเดี๋ยวว่ากันนะครับในช่วง FIFA Day มีเรื่องดีๆนะผมคิดไว้นะครับกำลังนั่งพยายามทำบทแล้วก็มาแชร์กันตรงนี้นะครับให้กับผู้ชมได้ชมช่อง JK Jackie ฝาก Dip CBD ด้วยส่วนแฟนหงส์ ตอนนี้ก็ แนะนำนะครับ อยู่เฉยๆนิ่งๆนะครับอยู่เฉยๆนิ่งๆนะครับ รอดูฮะ รอดูเพราะตอนนี้ก็คงจะโดน พวกโซเชียลมีเดียก็ สนุกสนานกันไปนะครับก็รอดูว่า ลิเวอร์พูลจะกลับมาได้ดีขนาดไหนไอ้เรื่องป้องกันแชมป์เนี่ยส่วนตัวผมนะ ทรงนี้มันไม่ได้อยู่แล้วล่ะสถิติมันก็ไม่ได้คุณภาพก็ไม่ได้แต่ขอให้กลับมาเล่นให้ดีนะครับติดกลุ่มไปแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาลหน้า ดีเกินกว่านั้นไม่เป็นไรนะครับค่อยว่ากันแต่ทีมใหม่คุณจะเปลี่ยนทีมแล้วคุณต้องทำให้ทีมชุดนี้ให้มาเล่นให้ดี เพื่อมองไปซีซั่นนี้ซีซั่นต่อไปนะครับเพราะนี่คือการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นนะครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
All New Suzuki Fronx.